วันนี้เราจะมาทำเป็นข้าวหมูแดงนะคะหรือหมูกรอบแล้วก็เป็นอันนี้นะคะเป็นเกี๊ยวค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอันนี้ที่เราทำนะคะ โอเค
เนี่ยมันมันจากอะไรใครเชื่อไหมไม่เป็น
เดี๋ยวอุปกรณ์นะคะเราจะถ่ายให้ดูนะคะอุปกรณ์นะคะง่ายๆกระดาษนะคะ ปากกา คือกรรไกรนั่นเองนะคะชมคลิปกันแล้วเดี๋ยวเราจะไป ก่อนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะทำวาดปากกา วาดเป็นจานนะคะ แต่ว่าน้องๆนะคะความจริงอ่ะน้องๆก็ใช้สีอะไรก็ได้แล้วสีดำห้ามใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็สองเป็นวงกลมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ ไปก้าวบ้านข้างในค่ะแบบนี้เป็นวงกลมกัน ต่อไปเดี๋ยวเป็นสุดพิเศษ
เราสองคน กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม พี่ขอโอกาสครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย พี่รักอ้อมมากนะ คุณอ้อมคนเดียว
นี่ค่ะเสร็จแล้วก็วาดเป็นอันนี้ก็เป็นพวกไข่ดาวไข่อะไรนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะ เอ่มตกแต่งจานนิดนึงเรื่องอะไรเราทำออกมาเสร็จ น่ารักมากเลย ต่อไป เราได้แบบนี้แล้วหนึ่งอัน ถ้าเกิดเราไม่ตัดนะคะ
เขา
แบบ ไม่ได้เลยแต่ว่าอันนี้คือตัดแล้วก็จะแบบนี้
ทำโกงเข้าไป
อ่ะก็แบบนี้ค่ะต่อไปเป็น เป็นแผ่นอันนี้นะคะหนึ่งอันให้ใช้แค่หนึ่งอันนะคะ ก่อนแรกนะคะเราก็เหมือนเดิม เป็นวาดเป็นแบบอะไรก็ได้ค่ะเป็นแบบลายอันนี้เราวาดเป็นลายทะเลค่ะ เริ่มเลยค่ะ ใช้ด้านหลังของมันนะคะใช้ด้านนี้นะคะ
ก่อนที่จะมี
มาเลยเริ่มเลยค่ะ
แล้วเดินทางกลับบ้าน
เอาเจ้าตัวนี้ไว้ตรงกลางค่ะเดี๋ยวพับเสร็จแล้วก็จะ พับตรงลงมา ตอนแรกให้พับตรงลงมาแบบนี้
นะครับ
เสร็จแล้วก็ให้พับขึ้น
สีน้ำเงินด้านหน้ารถและยางรถคู่แบน
พับอีกด้านหนึ่งนะคะ
ขบวนรถบัสของ
พับแบบนี้ค่ะ
ชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสองคันที่จอดอยู่ที่ถนนทหารบริเวณที่กลุ่มไทยภักดีนั่งอยู่ปรากฏว่ามาสด้าสีขาวก็ได้รับความเสียหายบริเวณกระจกหน้าหลังแตกและมีรอยกระสุนปืนที่อยู่ใกล้กับฝาถังน้ำมันนะครับนอกจากนี้ยังพบว่ามีขวดน้ำเปล่านะครับ
ได้ก็ถึงว่าจะได้แบบนี้จะทำไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กคือแบบนี้ค่ะ
จากเหตุ